สวัสดีครับกับ Minecraft วันนี้ เราจะมาสอนเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยกันนะครับ มาครับมาเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยกันนะครับ นี่ครับเข้าตัวนี้ครับ แบบไม่ต้องใช้ Wi-Fi นะครับ ไม่ต้องใช้ Wi-Fi ด้วยนะครับ ใช้แต่อินเทอร์เน็ตนะครับส่วนนี้ Wi-Fi ก็ได้นะครับอินเทอร์เน็ตก็ได้ กดเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องรอช้าครับ กดเข้าไปแบบรวดไวนะครับ นะครับ กดแล้วปั๊บ ดูนะครับ ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นประโยชน์ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้เป็นประโยชน์ด้วยนะครับ กดไลค์ด้วยนะครับ นี่ครับมัน นี่ครับคนของผม นี่คือชื่อผม CBR.009 นะครับ เดี๋ยวครับปั๊บ นี่ครับเราจะมาเข้าเซิร์ฟเวอร์ทีมนะครับ นี่ครับเซิร์ฟเวอร์ทีมครับแล้วก็แจกเซิร์ฟด้วยครับเอากดเอาครับอยากได้ครับ นะครับเซิร์ฟทีมนะครับ ลบไปครับ นะครับลบไปครับกดเข้ามาตรงนี้ครับปั๊บ ใส่ชื่อเลยครับ นะครับมันเป็นอะไรไม่รู้ครับ รอแป๊บเดียวครับ นะครับ ใส่ชื่อเลยครับ C A นี่ครับตัวนี้ครับ แล้วก็ใส่ไปครับ T E ครับ ใส่ไปครับ นี่ก็ไม่ต้องทำอันนี้ตัวนี้ครับ ตัวเลขไม่ต้องทำอะไรนะครับ กดไปเลยครับเซิร์ฟเวอร์ทีมนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้ นะครับหาดูก่อนครับ กดเข้าไปเลยครับ รอครับนี่ครับ กดไปครับ นี่ครับรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องล็อกอินครับ เซิร์ฟเวอร์ทีมอยู่แล้วนะครับนี่ครับ เซิร์ฟเวอร์ทีมนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้ เราจะมาประชันกันให้ดูเลยนะครับ ตอนนี้ผมไปไม่ได้ครับผมต้องขึ้นไป ทางนี้นะครับ นะครับมัน lag ครับ นี่ครับมัน lag จริงเลยนะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้ถ้าคุณใช้เน็ตและ Wi-Fi ต่างหากนะครับ เล่นได้ไม่อั้นครับเซิร์ฟเวอร์นี้ สัญญาณอินเทอร์เน็ตผมไม่ดีครับเห็นไหมครับ ไม่ดียังไงครับ มันเข้าเซิร์ฟไม่ได้ครับ เรื่องเข้าได้อยู่ครับ แต่ว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตช้ามากเลยครับ ที่บ้านแถวบ้านผมนี่มันช้าจริงเลยนะครับ เดี๋ยวครับ นี่ครับเซิร์ฟนี้เขาเซิร์ฟผิดครับ รอครับ เพื่อความแน่ใจครับกดเข้าไปอีก มันนานจริงเลยนะครับ เป็นชั่วโมงนะครับ ว่าจะสอนนะครับ นี่ครับเข้ามาครับ yes sir ดีมากครับ นี่ครับวันนี้จะมาสอนฟันกันนะครับ เดี๋ยวครับผมอยู่ทีมอะไรไม่รู้ครับมันแหลกครับ นี่ครับมันแหลก มีเสียงด้วย นี่ครับได้แล้วครับ นะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับมันแหลกครับ ผ่านไม่ขึ้นให้ครับเดี๋ยวครับได้แล้วครับ ไปเลยครับเดี๋ยวครับ เอา อะไรครับ กระกองครับกระกองอยู่ไหนครับหาก่อนแป๊บเดียวครับ กดเอากันครับ นี่ครับสีเลยครับไม่เอาครับก็จีอะไรครับ ครับแซนหวายแซนด์วิชครับ ไปดีกว่าครับตอนนี้ก็พอครับไปครับไปบุกทีมมันครับ เราก็จะฟันกับสีฟ้านะครับแต่เราเข้า นี่ครับเราเข้าไปทางนี้ไม่ได้นะครับ มันแหลกนะครับเพราะเป็นฐานบ้านแม่ ฐานเรา ทางข้างนะครับ สีฟ้าบุกจริงๆครับตายแล้วกู สวยครับ สวยครับเดี๋ยวครับ มันแหลกครับอ๋อครับวันนี้คลิปนี้จบกันแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เป็นประโยชน์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับบ๊ายบายนะครับ